โดยตลอด ในเรื่องของการดูแลช่วยเหลือพี่น้องมัคคุเทศก์ในจังหวัดเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอครบวาระคราวนี้เนี่ยผมพงษ์ศักดิ์ อินธรรมนะครับ ก็เป็นมัคคุเทศก์การท่องเที่ยวมา มากกว่า 30 ปี ก็เลยอาสาที่จะมา รับไม้ต่อจากท่านนายกคนเดิม เพื่อบริหารกิจการของสมาคม เพื่อดูแลพี่น้องที่เป็นมัคคุเทศก์ในจังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดภาคเหนือ สมาคมนะครับ ด้านการ สร้างความสัมพันธ์กับองค์กรท่องเที่ยวในท้องถิ่นนะครับ ตลอดจนถึงการพัฒนาศักยภาพของมัคคุเทศก์ และก็เรื่องสวัสดิการ ยกตัวอย่างเช่นการบริหารสมาคมนะครับ เราก็จะจัดทริปการท่องเที่ยว จัดอบรมสัมมนาเพื่อสร้างรายได้มาบริหารสมาคม แล้วก็ด้านการพัฒนาศักยภาพมัคคุเทศก์เนี่ยเราก็จะจัดอบรมเรื่องความเชี่ยวชาญภาษาต่างๆ เช่นภาษาอังกฤษเยอรมันฝรั่งเศส ภาษาจีนนะครับ ก็ยกระดับให้เป็น High Performance Tourist Guide นะครับ เป็นมัคคุเทศก์สมรรถนะขั้นสูง เพื่อที่จะเป็นหน้าเป็นตาเป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงใหม่ไปรับนักท่องเที่ยว แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือการสร้างความสัมพันธ์กับองค์กร ท่องเที่ยวอื่นๆในจังหวัดเชียงใหม่หรือในระดับประเทศ ยกตัวอย่างเช่น สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์นะครับ คืออย่างนี้เนี่ยเราต้องไปสร้างความสัมพันธ์เพื่อว่าพี่น้องมัคคุเทศก์ของเราเนี่ยเวลาไปทำทัวร์นะครับในจังหวัดต่างๆเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายในเกือบในทุกจังหวัด